สามรอบ เออ สวยงาม ได้เงินรางวัลก้อนโตมาพันกว่า พันยี่สิบเนี่ยเหลือฟรีสปินสองรอบ ตอนนี้แตกมา สองพันห้าร้อย แล้ว สองพันห้าร้อย แล้วแม่พกทุนมาแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นเนี่ย วันนี้เลขสวยอาจจะดวงเฮงนะคะทุกคน อ่า ได้เพิ่มอีกแล้วหนึ่งรอบแม่อะไรก่อน อะไรก่อน แต่ถ้าได้เพิ่ม อ่า มันก็มีสิทธิ์อัตราการแตกเพิ่มมันก็จะมีเยอะขึ้นไปอีกเนาะ เออ เยี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาท ยังไงก่อนแม่ ยังไงก่อน ซุปเปอร์เมกา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาทนะคะหมดแล้ว เออ ได้มา ยี่สิบเอ็ด free spin นะคะ ได้มาทั้งหมด สี่พันยี่สิบหก บาทเนี่ย เออ พกทุนมา แปดร้อย เท่านั้นเนี่ย ก็บวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ส่วนพวกโลกสวย ใครที่ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูออกไป
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็กลับมาเจอกับหมวย ยีใบอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องจะพามาเล่นเกมของค่าย พี จี อีกแล้วเนี่ยชื่อเกมว่าเกม Jurassic Kingdom เนี่ยเกมไดโนเสาร์นั่นเองค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยพกทุนมาเลขสวยนิดนึงเนี่ยตองแปดไปเลยจ้า แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเนี่ยสำหรับใครเนี่ยที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนี่ยจะได้ไม่พลาดการลงคลิปครั้งต่อๆไปเนาะมา bet ต่ำสุดของเกมนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่ง บาท แล้วก็ bet สูงสุดของเกมนี้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะมีให้เลือกเล่นทั้งแบบปกติและแบบอัตโนอัตโนมัตินะคะ และยังสามารถซื้อฟีเจอร์เกมได้ด้วยนะคะเปิดเทอร์โบได้อีกด้วย ใครอยากเล่นแบบไหนก็เล่นไปเลยนะคะทุกคน มาน้องจะมาเล่นกันที่ bet สามสิบ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลด bet ก่อนอ่ะ bet สามสิบนี่แหละกด auto ห้าสิบทีเนี่ยน้องไม่ได้เปิดเทอร์โบนะคะทุกคนไม่ได้เปิดเทอร์โบอ่า scatter มารัวมากแม่ มาดูกันนะคะว่าเว็บตรงเนี่ยจะแตกหรือไม่แตก ได้มาสิบการหมุนฟรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอืม ได้เพิ่มมาอีกสอง ตอนนี้นะคะก็ยังไม่บวกอะไรเลยอ่ะได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง Jurassic Kingdom เนี่ย สล็อต ไอ ที พี เอ้ย ไม่ใช่ สล็อต pg เนี่ย เป็นเกมของค่าย slot pg จริงๆก็ไม่ค่อยชอบเล่นเกมนี้หรอก อยากลองดู เล่นไม่บ่อยไง เกมนี้เล่นไม่ค่อยบ่อยอืม ตอนนี้เหลือ free spin อยู่หกรอบนะคะ แตกมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท อืม อืม สี่ร้อยสามสิบสอง เออ เหลือ free spin สามรอบนะคะ ตอนนี้แตกมา ห้าร้อยแปดสิบห้า บาท อันนี้คือเข้าเองไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อ free spin เนี่ย ไม่ได้ซื้อ free spin อ่ะได้มาเพิ่มอีกหนึ่งรอบแล้ว Jurassic Kingdom เนี่ยของค่าย พี จี ใครอยากเล่นตามเนี่ยคลิกที่ลิงก์ที่น้องทิ้งไว้ได้เลยเนี่ย สมัครสมาชิกวันนี้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นเนี่ย ใครที่สนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลย อ่า สิบการหมุนฟรีได้มา แปดร้อยหกสิบสี่ เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ได้เพิ่มมาอีกสามรอบ โอ้โห ไอ้เหี้ย ยังไม่หมดนะคะ ได้เพิ่มมาอีกสามรอบ เออ สวยงาม ได้เงินรางวัลก้อนโตมาพันกว่า พันยี่สิบ เนี่ย เหลือ free spin สองรอบ ตอนนี้แตกมา สองพันห้าร้อย แล้ว สองพันห้าร้อย แล้วแม่ บวกรวมมาแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้เลขสวยอาจจะดวงเฮงนะคะทุกคน อ่า ได้เพิ่มอีกแล้วหนึ่งรอบแม่ อะไรก่อน อะไรก่อน แต่ถ้าได้เพิ่ม อ่า มันก็มีสิทธิ์อัตราการแตกเพิ่มมันก็จะมีเยอะขึ้นไปอีกเนาะ เออ เหี้ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาท ยังไงก่อนแม่ ยังไงก่อน ซุปเปอร์เมกา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาทนะคะ หมดแล้ว เออ ได้มา ยี่สิบเอ็ด free spin นะคะ ได้มาทั้งหมด สี่พันยี่สิบหก บาทเนี่ย เออ บวกคูณมา แปดร้อย เท่านั้นเนี่ย ก็บวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย น้องก็ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เนี่ย สวัสดีค่ะ